เฮ้ยสวัสดีเว้ย
สวัสดีใครสวัสดีคนดูเหรอ
สวัสดีคุณดู
อ๋อสวัสดีเฮ้ยสวัสดีเว้ย
เออเออ
เออเออ
วันนี้เราชิวๆสบายๆ
กินไก่เหี้ย
เหีย
ก็เหี้ย
ของข้าวมาเยอะแล้ว
หวานบ้างไง
หวานมั่ง
อะไรดีหวานหวานอะ
เบเกอรี่ไหม
ผมว่าหวานผม หวานหวานผมก็กินน้ำตาลกินอะไรเล่น
เชื่อม
เออไม่ต้องเชื่อมกินตักกินเลยเอาให้มัน
หวานอย่างนั้นไม่เอา
เออ
เบเกอรี่
เบเกอรี่
ชื่อเดิมเขาคือ Tiny Bakery
แล้วชื่อใหม่
ก็ Tiny Bakery ไม่ใช่
แล้วจะมีชื่อเดิมทำไม
ให้ดูข่าว
เออดูแข็งดูแข็ง
ชื่อใหม่คือชื่อ Tiny Homemade Bakery
อ๋อ
คือเมื่อก่อน
แต่
มีหน้าร้าน เดี๋ยวนี้ มาอยู่บ้านแล้ว
อ่า
คือสบายสบาย
พูดง่ายๆร้านเจ๊ง
เอ้ยไม่ใช่ คือช่วงที่ว่าเขาเรียกประหยัดค่าใช้จ่าย
อ๋อ
พอเริ่มมีลูกค้า
คนมีเขาเรียกคนมีฝีมืออยู่ที่ไหนก็ได
รู้จัก ใช่ใช่อยู่อเมริกาเดี๋ยวเราก็จะตามไป
้ ไปเหรอ
ไม่ไปกินร้านอื่น เขาบอกว่าเป็นเขาเรียก เบเกอรี่ทำอยู่ที่บ้านเขาเรียกสไตล์ homemade
ทำอยู่ที่บ้าน homemade
อ่า home แปลว่าอะไร
home home บ้านเนี่ย
made
ทำ
รวมกันเป็น
เขารับสร้างบ้านเหรอ
โฮมโปรอ่ะ
อ๋อโฮมโปรอ๋อโอเค homemade ก็ไอพวกงานฝีมืออะไรพวกเนี้ยคือเขา
เอา อ่า
ทำคนเดียวเน้นฝีมือเน้นฝีมือ
ใช่ ใช่
ประมาณนั้น
คือลูกค้าเนี่ยสนใจแบบไหนยังไงเค้กจะปั้นเป็นรูป
อืม
จะใส่ทำเป็นแบบมิติเดียวสองมิติสามมิติ
อ๋อเรียกง่ายๆไม่ขัดจัดให้ตลอดเออ
ใช่ขอแค่มีตังค์มาจ่ายคือเพื่ออาจจะเป็นเค้กวันเกิดเนี่ยเริ่มแต่ 1 ปอนด์
เออ 1 ปอนด์ขึ้นไป
แล้วแต่งบ
ใช่แล้วผมอยากได้สักแบบเหมือนนักมวยปั้มอ่ะ400-500 ปอนด์นี่ทำไหม
อ๋อทำ
ทำ
น้ำหนักมึงอะขึ้น
เบาหวานเบาหวาน
<laughs> ก็เขาเรียกอะไรอะ ฝีมือ
ฝีมือ
จัดว่าต้นๆของจังหวัดจันทบุรีเลยแล้วทำคนเดียว
ใช่ ใช่
ถ้าอยากรู้
ตามไปดู
เจ้าของ
เจ้าของ
ตัวจริงมายืนแล้ว อ้าวแนะนำตัวครับ
ค่ะชื่อกุ้งค่ะแล้วก็ทำธุรกิจนี้มา4 ปีแล้ว
4 ปี
4 ปีแล้ว
อ่า
รับสอนด้วยนะอย่าลืม
ค่ะ ใช่รับสอนแล้วก็ทำเค้กทุกรูปแบบค่ะ
อยาก อืม ทุกรูปแบบนี่คือ
คือรูปแบบรูปแบบคืออะไรบ้างเอาว่ามา
ทุกรูปแบบคือทั้งปั้นน้ำตาลเป็นงานเหมือนทั้งปั้นการ์ตูนวาดการ์ตูนสามมิติทำเป็นเค้กดอกไม้จับจากครีมก็ได้ค่ะคือลูกค้าสามารถหารูปจากใน
อืม
Google ได้เลยแล้วก็มาให้เราทำเราทำได้หมดทุกอย่างจริง
อืม
เรียนนี่
มีดีกรี เอาโฆษณาโม้ซะหน่อยไปเรียนกับใครมา
เออ
ๆไปเรียนกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาค่ะ
เนี่ ย
เป็นไงใครไม่รู้จักอาจารย์ยิ่งศักดิ์ อะไรนะกินก็ใกล้กินได้ก็กิน
นั่น
กินไม่ได้ก็ทิ้งไป
อ้าวงั้นทิ้งเลย
เอ้ย
ไม่ใช่ มีดีกรีอาจารย์ยิ่งศักดิ์เพราะฉะนั้นการันตีฝีมือรสชาติความอร่อยไม่ใช่ออกมาแค่สวยงามเดียว
เออ ความ ใช่
อร่อยด้วยเนื่องจากเป็นสไตล์โฮมเมดจริงๆ
ใช่
การทำเค้กเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะจะตามออเดอร์เท่านั้น
ใช่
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 เพราะว่าเราไม่อยากให้แบบเก็บเค้กไว้นานอะไรเงี้ยเราจะทำตับใช่
สดจริงๆสดจริง
สดออกจากเตาจากตู้วันนี้คือเรามาก็คือแบบไม่ธรรมดา
ไม่ใช่
เรา
ๆโชว์
จะมาทำนะเขาเรียกทำอะไรนะ
บราวนี่ค่ะทำบราวนี่
บราวนี่
บราวนี่
บราวนี่ช็อกโกแลต
บราวนี่ช็อกโกแลต
อืม
แบบง่ายๆ
มาสาธิตให้ดูว่าคุณกุ้งสอนยังไง
สาด ใช่
อยากเป็นเค้กแบบไหนมา
ใช่
ทำเลยดีกว่า
ทำเลยดีกว่าเอา
อยากกินแล้วผมอยากกินแล้ว
แนะนำก่อนเลยว่ามีอะไรบ้างต้อง
มีวัตถุดิบอะไรบ้าง
ค่ะคือจะมีเนยนะคะแล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตแล้วก็ผงโกโก้สีเข้มค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็แป้งอเนกประสงค์กับผงฟูเราผสมกันเรียบร้อยแล้วในนี้
อืม อ่า
คือพวกนี้นี่คือหาซื้อ
แล้วก็ไข่ไก่
ได้ตามท้องตลาดทั่วไป
สบาย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะหาซื้อได้ตามท้องตลาดไม่ยาก
อ่ะ เริ่มมันเลยดีกว่า
ค่ะ คือคราวนี้เราจะใช้เป็นการตุ๋น
อันนี้คือเตรียมไว้แล้ว
double boiler นะคะก็คือจะมีเนยกับช็อกโกแลต
อืม
ให้ค่ะ
อ่ะใส่เลยใส่
ทำไหมคะทำไหมคะอยาก
อ่ะใส่ทำไงครับใส่เหรอ
เอาใส่ไปเลยค่ะใส่ไปเลยค่ะ
โอ้ยากจังเล
ใช่ใส่ไปเลยค่ะ
ยเออทิ้งอ่ะทิ้งทิ้ง
เอางานยากๆมาให้เฮีย
ใช
ทิ้ง
ทำ
่
ทิ้งโอ้ยผมแต่งชุดนี
อ่า
้
อันนี้ค่ะ
ทำอะไรครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะใส่ผงโกโก้ด้วยค่ะ
คนเหรอ
ยังค่ะยังค่ะเดี๋ยวคนในนู้นในหม้อน้ำร้อนนู่น
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวตามไปอ๋อต้องไปตั้งน้ำร้อนแล้วค่อยคน
ใช
อ๋อ
่ นะคะ
โอ้นี่เขาตั้งเขาช่างตวงวัดมาเรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือตวงช่างอะไรสูตรคือตวงไว้หมด่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช
อ๋อเขาเตรียมไว้สอนเรา
เตรียมไว้อันนี้เตรียมไว้สอนเราแต่ถ้า
ใช่ค่ะ
เออ
ใครอยากได้มากกว่านี้สนใจทัก
ใช่มาเรียนได้ค่ะเราก็จะสอนตั้งแต่วิธีการเตรียมวิธีการเก็บส่วนผสม
โอ้โห อืม ครับแล้วเดี๋ยวไป
ตุ๋นก่อน
ตุ๋นก่อน
กุ้งครับอันนี้คือทำอะไรต่อไป
คนมา
ตุ๋นช็อกโกแลตกับเนยแล้วก็ผงโกโก้ให้เข้ากันค่ะ
อ่าคน
ประมาณกี่นาทีเอ่ย
ประมาณจนกว่ามันจะเข้ากันนะคะประมาณ
โอเคจังหวะจะเข้ากัน
เฮ้ยมันเริ่มละลายได้ไง
ใช่ค่ะละลายเร็วค่ะ
บราวนี่แสนอร่อย
นี่คือรอให้มันเงาเงาขึ้นเงาเนื้อเดียวกัน
อืมร้อนร้อนขึ้นเงา
ใช่เดี๋ยวขึ้นเงาละ ให้มันเงาเงาแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันละ ที่ต้องคนบ่อยๆเพราะว่าถ้ามันไม่เข้ากันหรือมันติดก้นเนี่ยมันจะไหม้แล้วมันทำให้รสชาติบราวนี่เปลี่ยน
อืม
คือบางคนคิดว่ามันอาจจะง่ายแต่มันก็ไม่ง่ายค่ะมันต้องคอยระวัง โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
อ่า
ตอกไข่ค่ะตอกไข่ใส่ในนี้ค่ะ
จัดไป
อัน
ค่ะระวังไม่ให้
นี้ไม่ต้องคนเนาะคนไหม
ไม่ต้องคนค่ะไม่ต้องคนปล่อย
ไม่ไข่แดงแตกหรือว่าไง
ใส่ได้เลย 5ฟองใส่เลยค่ะ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยห้าฟอง ต่อไข่เป็นไหมเหีย
โอ้โหจิ๊บจิ๊บ
อืม
ขอนาฬิกาจับเวลาด้วยครับพี่เทียครับสีชมพูครับ
อันไหนครับ
ครับผมอันนั้นนะครับอันนั้นนะครับ
จับเวลาครับ
ครับผม
จับเวลาครับจับเวลาครับโอ้เร่งเร่งโอ้เร่งเร่ง พอเหียเร่งกันท่าเหมือนลิงเลย
สี่ฟองแล้วสี่ฟองแล้ว
อ่าค่ะห้าฟองค่ะ
สี่ฟอง ห้าฟองครับ
ค่ะ
มีผ้าเช็ดมือไหมครับ
นี่ครับผม
เราต้องสะอาดตลอดเวลา
นี่นะคะ
ใช่ครับ
นี่เป็นน้ำตาลทรายนะคะ
น้ำตาลทราย
ใส่ไปเลยครับ
ค่ะ
ครับ
แม่ค้าเจ้าของบอกว่าตีประมาณ2 ชั่วโมง ตีไข่ประมาณ2 ชั่วโมงจับเวลา2 ชั่วโมงกว่า
เฮ้ยถ่ายแม่ค้าด้วยเราขายแม่ค้าเฮ้ยเฮ้ยขายแม่ค้าหน่อย
ตากล้อง จะกินอย่างเดียวเลย
ขอกลิ่นวานิลา ขอกลิ่นวานิลาหน่อยครับใส่เลยครับ ใส่ไปประมาณ3หลอดครับ
หลอดเต็มไหม
เต็มครับใส่ไปเลยครับ ครับผม
ไม่ใช่เต็มหลอด
เออใส่ไปเลย5หลอดก็ได้ ค่ะใส่เลยค่ะ
อันนี้เราไม่ใช้วานิลาเป็นกลิ่นใบเตยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะมันจะไม่เข้ากันค่ะ
มันไม่เข้ากันดิ ก็ปั่นไปประมาณกี่นาทีแล้วเนี่ย
3 ชั่วโมงกว่า
อ่า
3 นาที
นี่เหลืออีก20วิค่ะ
ก็เลย20 วิ
ใกล้จะหมดละ
ถ้าเป็น5 นาทีเป็นไง
5 นาทีมันจะนานเกินไปแล้วเค้กมันจะเหนียว
อ๋อ
แล้วถ้าน้อยกว่าก่อน3
ใช่
นาที
ส่วนผสมมันก็จะไม่ฟูเต็มที่คือเขาเรียกว่าอะไรอะเนื้อมันก็จะไม่หนึบพอดีอะค่ะ
มันมีสูตรมีขั้นมีตอนของมันแหละ
ใช่ค่ะ
อ๋อถึงว่าทำไม
3 2 1เย้
อ้าว
เสร็จแล้ว
อ้าวกิน
ค่ะใส่ช็อกโกแลตที่เราตุ๋นเอาไว้เนาะ
อ้าว
สรุปเหียไม่ได้ทำ
ใช่
ไม่เป็นไรครับให้ก็เรามาดู
ไม่เป็นไรครับแล้ว
ไม่ถนัด
เราป่วนดีกว่า
ใช่
อ่ะ
ลดงานป่วน
น้องไม้ป่วนเมืองโอ้เอาแค่รอมาฟาด
อ๋อ
มุกตลาดเกินกาด
อ่ะอ่ะอ่ะ
วางอันนี้ไปเก็บอันนี้ไปเก็บ
ค่ะ
เฮ้ยอันนี้ใช้ได้
ผมไปเก็บให้
ขอพายางอันนั้นด้วยค่ะ
พายางพายเรือ
พายางสีขาวค่ะใช่
ไปเก็บให้ในครัวนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เราต้องมาปั่นต่ออีกเท่าไหร่
ปั่นให้มันแค่พอเข้ากันค่ะ
ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ
แค่พอเข้ากัน ใช่
แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปอบ
ใช่ค่ะอบ18 นาทีค่ะ
โอ้
อ๋อนี่แสดงว่าเราใกล้จะได้กินแล้วหลังจากนี้คืออบ
ใช่ค่ะ ก็ขอแป้งหน่อยค่ะขอแป้งหน่อยแกะแป้งหน่อยค่ะ
แกะแป้งหน่อยครับแกะแป้งหน่อยครับ
ค่ะ
แป้งทาหน้าเว้ย
นี่แป้งเด็กแคร์
กูไม่เล่นมุกกูไม่เล่นกูคิดไปแล้วแต่กูไม่เล่น
อันนี้เป็นแป้งอเนก อันนี้เป็นแป้งอเนกประสงค์ค่ะผสมผงฟู
มึงกลัวจาง
แล้วก็เกลือเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวมันคือแป้งอะไรนะ
แป้งอเนกประสงค์ช่วงที่ปั่นแป้งก็คือก็จะใช้
เห็นช่วงนี้เขากำลังฮอต
เอาฟังก่อน
ความเร็วต่ำใช้ความเร็วต่ำค่ะไม่งั้นมันจะฟูโอเคได้แล้วค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ถ้วยนี้นี่คือถ้าทำนี่ได้ประมาณนี่อันนี้ใส่ถาดนี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใส่ถาดนั้นเลยได้20
อ๋อ
ชิ้นค่ะ
โอ
20 ชิ้น้เอาละครับเราพอจะรู้แล้ว
ใช่
เดี๋ยวผมเก็บของ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มันรกมัน
ต่อไปคืออะไร
เทใส่ถาด
ใส่ใช่ใช่ค่ะใส่ถาดค่ะ
ไม่อย่างโง่ ผมรู้เดี๋ยว ให้เหียแซกเกียร์
ค่ะ
ถนัดอันนี้คือ1ถาดจะได้ประมาณ20 ชิ้น
ใช่ค่ะได้20
ขอลอง
เกลี่ยเกลี่ยนะเกลี่ยให้มันเข้ากัน ให้มัน ทำมีบางมุมนะ
เป็นไงเป็นไง
อะไรเงี้ยใช่
โอ้โหไม่เก่งจริงทำไม่ได้หรอกเนี่ย
เดี๋ยวอบแล้วค่ะอบ18นาทีค่ะ
เนี่ยเค้ก homemade ผ่านมือทุก
ใช่ homemade homemade เอาจริง
เฮ้ย homemade จริง
โอเค
ๆไม่ได้
ลบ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 
คือ
เขาเตาอบเขาเตาอบ
เตาร้อนค่ะเตาร้อนเตาร้อน
เตา
เตาร้อนนะร้อนมากเลยร้อนมากเลย
97 นาทีของจริง ปึ๊บ
ปั๊บเขาให้
นี่
เดี๋ยว17 นาทีเจอกัน
มึงยืนถ่ายไป17 นาที
มึงรอไปเลย มึงรอไปเลยครับผม เฮ้ยมึงไม่ใส่ถุงมือเหรออ๋อถุงมือ มึงก็หลบดิมันจะได้เอามาวางบนถาดไอ้เหี้ย
เอาไปโต๊ะ
ถุงมือต้องแบบหนานะคะไม่ใช่ถุงมือบางถ้าถุงมือบางๆมันจะเอาไม่อยู่เพราะมันร้อนมาก
ค่อยๆชึบนี่
ค่ะ อันนี้เป็นเหล้าลำนะคะ
เราล
คือเหล้าที่ฉีด
ฉีดเพื่อ
เราไม่ใส่สารกันบูดไงคะแล้วคราวนี้คือมัน ในอากาศนะมันมีแบคทีเรียทุกอย่างแหละอันนี้ฉีดไว้ไม่ให้แบคทีเรียมันเข้าไปเจริญเติบโตในเค้ก
ำฉีดกันแบคทีเรีย
ใช่
การเหียเทีย
มา <laughs> ลองสิเฮ้ยดี
เฮ้ยเหล้าลำวันนี้แสงโสมเหล้าลำกินได้กินได้กินได้
ลองชิมดูแสงโสม
อันนี้เหล้าไม่ผสมน้ำเหล้าเพียวๆเลย
เมาเมาเมา
ไม่ใช่
หลอดตกครับพี่
อ๋อเราตกลงมาเมาปุ๊บกินเหล้าลำอ๋อคือฉีดเพื่อ
การแบคทีเรียเข้าไปในเค้กเพราะว่าในอากาศเนี่ย มีเชื้อโรค
การเหี่ยเทียเข้าไปเติบโตในขนม
ใช่ผมครับผมผมเป็นแบคทีเรียเองครับผม ได้ครับ
อันนี้คือพอ
ผมเป็นไวรัสครับผม พอใจหรือยังโอเค
คือพออันนี้คือยกมาวางเสร็จแล้วคือทำไงต่อ
ก็แช่เย็นค่ะแช่เย็นไว้ก่อนแล้วก็แช่เย็นรอให้มันเย็นแล้วมันจะตัดสวย
คือแช่ทั้งร้อนๆอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะได้ไม่มีปัญหา
ตากล้องลงครับ ตู้เย็นเต็มครับ
เดี๋ยวว่าต้องเอามาเอามาก่อนแล้วค่อยช้างเข้าไปใหม่
แล้วถ้าเข้าไป
นั่นนั่นผมเห็น
อะไรแวบๆอะไรแวบ
อันนี้ค่ะ
แวบ
นี่วางแทนที่เดี๋ยวเราค่อยถ่ายเราดูอันนี้ก่อนเข้าตู้เราให้ดูแวบๆก่อน ประสบการณ์มากกว่ากี่ปีนะครับ
4 ปีค่ะเรียนอีก1 ปีค่ะ
รวมเป็น5 ปี
คือปีหน้าเดือนมีนาก็จะครบ5 ปีแล้วค่ะร้านค่ะ
นี่คือแช่ตู้เย็นไว้
ค่ะแช่ตู้เย็นไว้ก่อน
เพื่อ
ให้มันเย็นตัวเสร็จแล้วพอเย็นแล้วอ่ะเวลาตัดมันจะสวยค่ะแล้วเนื้อมันจะหนึบกว่าเดิมมันจะอร่อยถ้า
แล้วก็คือพร้อมใส่แพ็กเกจขาย
ใช่ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าการทำบราวนี่เบื้องต้นอันจะแสนวุ่นวายของเฮียเทีย แล้วผมเฮียแซกก็ ถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับคนที่ไม่เคยทำมาก่อนเนาะเฮียเทียเนาะ
ครับผม
อย่าสนใจอะไรมา
โอเค ลั่นอีกแล้วครับ
ลั่นอีกแล้วครับ
กล้องตกครับผมไม่สนใจได้ไหมครับผม ไปเก็บกล้องมาครับผม ก็
เทียบว่าไงจากการที่ได้ทำไอ้บราวนี่
หมูหมูยืนเฉยๆอุ้ยดูดิหมูหมูหมู
ร้องอุดอีดอุดอีด หมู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 คือเราไม่ค่อยได้ทำเลย
ไม่ได้ทำเลยแต่ผมว่าง่ายนะเขาสอนเข้าใจง่ายใช่
มาป่วน ง่ายนะ ใช่คือ
มาเรียนกันเยอะๆก็ที่นี่ใช้ไข่
มาเรียนกันเยอะ ออร์แกนิกเย้
เย่
<laughs> ไม่เล่นเลยไม่มุกนี้
ไม่เลยไม่ได้พอ
เดี๋ยวเราเมื่อกี้เรามีเห็นแบบ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ ใช่
เมื่อกี้แวบเค้กอะไรไม่รู้แวบๆหน้าตาส้นตีนเหมือนหน้าตา
เค้ก เค้ก ใช่ <laughs> ใช่มีคนถือปลาทูด้วย
ชอบปลาทูนะโอเคปลาทูมาฝาก
โอ้เอาปลาทูมาฝาก อย่า
เอางี้เดี๋ยว
มีประวัติเรื่องนี้ยาวคุยเรื่องนี้ยาว
เปลี่ยนเรื่อง
เปลี่ยนเรื่องเลย
เดี๋ยวให้กุ้งเข้ามาข้างในก่อน
อ่า
อ่ะเรามีอะไรพิเศษอ่ะกุ้งครับนำเสนอ
ค่ะอัน
นี่
เมื่อกี้
นี้
เค้กตัวอย่าง
ใช่ค่ะคือทางร้านทางรายการได้ส่งโลโก้มาให้เราทำแล้วนี่เป็นที่ทำเสร็จแล้วจริงๆค่ะ
อืม คืออยากได้แบบไหนรูปแบบไหน่
ใช ทำได้เลย
เฮ้ยผมเห็นในเพจมีเค้กลูกกระเจียวนะ <laughs> เมื่ออันนั้นก็ทำได้แล้ว 18 บวก20
คือต้อง
18 ใช่18บวก20บวกทำได้
บวก ขึ้น
คือต้อง
ค่ะ
ได้เลย
เป็นคนที่แบบว่าคิดอะไรไม่ออกจริงๆหมกมุ่นวันๆอยู่แต่กับหนังโป๊คลิปโป๊
ใช่ คือ จริง
ผมว่าคนสั่งไม่เท่าไหร่นะ
ๆเออ
คนทำให้ประสบการณ์ต้องเยอะนะ
มันต้องมีคุ้นเคยแหละของมันต้องคุ้นเคยของต้องคือ
คือต้องแบบเฮ้ย มีประสบการณ์
ผมเห็นมีขนข้างๆเลย
แบบเหมือน
ของผู้หญิงก็ทำได้นะ
ประสบการณ์เยอะจริงๆนะ
เนี่ยประสบการณ์เยอะจริง
เอาข้ามตรงนั้นไปเรามาดูตรงนี้
ใช่ค่ะ
เอาเขาเรียกว่าอะไรตอนนี้ประมาณกี่ปอนด์อ่ะ
อันนี้ ปอนด์หนึ่งค่ะแต่ทำให้มันบางเพราะว่าจะได้ใส่โลโก้จะได้แบบใหญ่ๆ
อ๋อ
อ๋อ
ได้แต่ถ้าความกว้างอ่ะขนาด3ปอนด์
นะคือ คือเป็นเทคนิคอะนะเทคนิคของทางไทนี่เขา
ผมว่า เทคนิค ชิมดีกว่า
เรา
อยากได้แบบหนาแบบบางได้หมดเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนชิมเลย คือเรามีโจทย์เหมือนทดลองฝีมือ
เออ
ทำได้จริงเปล่าวะ
ครับผม
โม้หรือเปล่า
ครับผม
เอารูปโลโก้มาแล้วก็ให้ทำเงี้ย
ใช่ก็คือเขา ก็จะคุยแหละว่าทำได้ทุกแบบจริงๆก็คือทุกแบบที่เป็นตุ๊กตาขึ้นมาก็ได้หรือจะแบบเหมือนเคยเห็นในคลิปไหมที่มีตังอยู่ข้างในซ่อนผมไปดูในเพจมาโอ้ย
จริงๆคือ เราทำได้จริง จริงๆ เฮ้ย แกะดูเลยได้ไหมเผื่อมีตังค์
น่าจะมีพวกตังเหรียญของเราน่าจะมีตังเหรียญ
คือจริงๆจริงๆตอนแรกผมก็กะจะให้โจทย์ยากกว่านี้คือแบบเฮ้ยขอเป็น3มิติเป็นตัวพวกเราตั้งขึ้นมาเลยที่ปั้นเขาเรียกปั้นใช่ไหม
อืม
ปลาน้ำต
ป้า
แต่
าล
น้ำตาล
นั้นมันต้องใช้เวลาใช่ไหมใช่แต่นี้เราใช้เวลาไม่นาน
ใช่ค่ะใช้เวลา
ก็เราค่อนข้างกดดันแม่ค้าตั้งแต่เช้าแล้วแหละ
ใช่ตั้งแต่เช้า
ใช่
ก็ถือว่าโอเคนะ
อืม
ลูกค้าคนไหนสนใจก็
เดี๋ยวติดต่อเลยเดี๋ยวทิ้งเบอร์ติดต่อไปเลย
เดี๋ยวที่ต่อเดี๋ยวทิ้งท้ายรายการ
ครับผม
ทีนี้ ถึง challenge ของเราแล้ว
มี challenge อีกเหรอ
มันไม่ธรรมดาเดี๋ยวมัน
เดี๋ยววิ่งแข่งกัน
ไม่ได้เรามาเกี่ยวกับอันนี้เค้ก
อ๋อโอเค
มันก็ต้องแบบคือมันกินได้จริงๆนะที่เราเลยจะกินให้ดูนี่ไงมันกินได้จริงๆ
ใช่
อืม
ไม่ใช่ว่าทำสวยงามเฉยๆ
ลองชิมขอชิมคำหนึ่งก่อน
ไม่ ชิมจากขี้โกงไปป่ะชิมอันนี้ชิมอันนี้ชิมอันนี้
ไม่อ่ะ
ชิมชิมด้วยกันเนี่ยก็ชิมพร้อมกันนั่นแหละ
ชิมอันนี้ชิมอันนี้ชิมอันนี้
ชิมพร้อมกัน
เอาไม่เอากินเลยแล้วเดี๋ยวจะรู้ได้ไงมันอร่อยป่ะ
ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
เออก็ต้องชิมก่อนดิอ่ะ
ชิมก่อนนิดนึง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 เออนิดนึง
ดูเนื้อเด้งอ่ะ
อ่า
เด้งเหมือนนมพิตตี้เลย
จริงไหม
ได้เหมือน
งั้นไปดูนมพิตตี้เลยดีกว่าไม่ต้อง อันนี้ชิมใช่ไหม
อืม
ขอชิมมั่งหยุดขอชิมมั่ง
อืมอร่อย รีบคำใหญ่จัง
ขอชิมมาชิม
อ๋อเค้กกาแฟ
อ่ะหนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
อืม
โอ้โหเดี๋ยวแซกไปแล้วครึ่งนึง
โอ้มึงกินเร็วที่หาย
กูไม่ยอมแพ้หรอกเพราะกูโดนอะไร ถ้ากูกินหมดกูโบ้ที่หลังกูยังได้แต่กูชนะแต่ให้อ้วกนี้ไม่ได้ คือผมเป็นคนกินไอ้ตรงเนี้ยไม่ค่อยเก่ง
นี่ขนาดมันกินไม่เก่งมันล่อขึ้น
กูไม่อยากแพ้มึงไง
เริ่มอืดแล้วกลืนไม่ลงแล้ว โอ้โหนี่มันแรงต้นดีว่ะ
1 ปอนด์ใช่ไหมตกคนละครึ่งปอนด์อ่ะโห
กูกินไม่ลงตอนทำตาจะอ้วกอ่ะกูกินไม่ลงตอนเป็นทำตาจะอ้วกไอ้เหี้ย เสือกทำตาจะอ้วกไอ้เหี้ย แม่ง กำลังจะคืน มันก็แบบ
เอาเดี๋ยวอ้วกระวังระวัง
กูกินไม่ลงแต่มึงทำตาจะอ้วก น้ำมูกออก
เอาแล้วเอาแล้วโดนแซงแล้วโดนแซงแล้ว
เร็ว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  โดนแซงแล้วเร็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 ว
ควยมึงอย่าอ้วกเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงก็ถามมัน
เฮ้ย
มึงก็
เอา กระดาษมา
พอกันทั้งคู่
จะอ้วกตามมึง
ไม่ไหวก็ยอม
ข่วย ข่วยเลย
ใจเย็น
ไม่ไหวก็ยอมไป
ไม่ได้อ้วกมันหัวเราะแต่มันพูด
โอ้
ว้าว
เย้
เดี๋ยวหมดแล้ว เดี๋ยวกูละเกียวอยู่ เกือบกลืนไม่ลงตอนแม่งทำได้จะห่วงครับโอ้โหแล้วมึงดูตากล้องไอ้เริ่มไปหมดลงเฟซมึงไอ้เหี้ย คนทุเรศไอ้สัตว์ อ้วน
ขำ
มาครับ โฉมหน้าผู้แพ้ของเรา มันห้าวนักตอนต้นเนี่ยตีมต้นเนี่ยมันห้าวนักมันห้าวจริงๆก็วันนี้เรามาร้านเค้กเนาะกติกาแล้วก็
อ๋อขึ้นยังขึ้นคอเลยเนี่ย
ใช่ทำโทษก็ง่ายๆเดี๋ยวให้แม่ค้าช่วยแต่งหน้าเค้กหน่อย
ครับ
แต่งหน้าเค้กอ่ะหนวด
อ่ะไม่ได้ป้ายเหรอ
เดี๋ยวแต่งก่อนเลยแต่งเลย
เดี๋ยวแต่งก่อนแล้วแต่งก่อนนะ
ทานโอ้โหเลย
อ่า เอาให้สนุกเอา
แต่งหนวดแต่งเลย
อ่าเอาให้สบายใจ
กูสบายใจอยู่แล้ว
ซื้อไปเล่นที่บ้านด้วยก็ได้
นี่โอ้ยน่ารักน่ารักดิโอ้ย
รอไหมรอไหม
มีไฟมีไฟด้วยมีไฟด้วย
ไม่
รอไหมรอไหม
มีไฟด้วยมีไฟด้วยมีไฟด้วย
หล่อไอ้เหี้ยมันคิ้วม่วงมันเหมือนไอ้อะไรวะนี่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 
สุดยอดอ่ะ
นี
นี่ช่่างแต่งหน้าฮอลลีวูดเลยป่ะเนี่ย
นี่ เนี่ยกูระดับไหนแล้วแซก
ขอพักแป๊บนึงได้ไหม
ผมไม่ขึ้น
ผม
ผมเสีย
กูได้กลิ่นคลิป
เติมผมหน่อยเติมผมหน่อย
เดี๋ยวกูจะอ้วกกูจะอ้วก
ได้กลิ่น
ไอ้ยาดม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 อยู่ด้วย
โอ๊ยมึงยิ่งเช็ดไม่ได้ยิ่งเลยเว้ยเนี่ยจากมันอยู่ปลายขนเนี่ย
เดี๋ยว
มึงเช็ดเนี่ย
กูจะได้กูจะได้
โอ้ย
ไอ้มาทำทีเดียวเลยขอถ่าย
อ่ะมา
ทีเดียวเลยแต่งหน้านะ
อ่ะแล้วอุ้ย
ทำทรงผม
เอาแล้วเนี่ยแล้วเค้กเนี่ย
อ้าวยังอยู่นะ
ยังอยู่อ่ะแล้วเค้กเนี่ย
เดี๋ยวเราก็เอาแต่งช่วยกันแต่งช่วยกันแต่ง
ไม่ก็ใส่ใส่
อันนี้
เฮ้ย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 เข้าหูมันออกยาก เฮ้ยเข้าหูออกยาก
ไอ้นี่ ขอแต่ง
เฮ้ยเข้าหูมันออกยาก
ทีกูแล้ว
อุ้ย กูขนลุกหมดเลยเนี่ยได้กินครีมอ่ะ
กูจะแต่งหน้าหน่อยกูจะแต่งแต่ง
เอามาเร็ว อ่า
โอเค
เอา
จบกัน
จอน้อยจอน้อย
จบกันชีวิต
จบชีวิต
จอน้อยจอน้อย
พอ
โอเคพอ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 
มันจะอ้วกมันจะอ้วกมันจะอ้วก
พอใจพวกมึงกันยัง
ถ่ายรูปถ่ายรูปมาหน่อยถ่ายรูปขอถ่ายรูปมาหน่อยถ่ายรูปมาหน่อยถ่ายรูปมาหน่อย
พอใจยัง
ไปเลย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มอีกยิ้มอีก
ขอให้พวกมึงมีความสุขความเจริญ
ไป ไปล้าง ไปล้างไปล้างไปล้าง
อ่ะไม่ต้องล้างปิดรายการเลย
อ้าวปิดรายการเลย
เดี๋ยวขอล้างมือก่อนนะคะ
ก็ วันนี้กินกับเหียก็
ครับ
ขอลาไปเท่านี้ครับกับร้านเค้ก Tiny Bakery เค้กโฮมเมดนะ
ครับ
ก็อร่อยมากๆแล้วก็อย่าลืมว่าใครที่อยากเรียน
ครับ
เค้กแบบไหน ไม่ว่าจะชนิดไหน
ครับ ครับ
มาเรียนกับคุณครูกุ้งได้เลย
ครับ
อย่าลืมนะแม่ค้าของเราโสด
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทางเพจกินกับเหียแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ติดต่อได้ทางไหน
ลืมครับ เอาแนะนำครับเฟซบุ๊กครับ
อ๋อ ลืม แม่ค้าบอก
ติดต่อ
เบอร์โทรติดต่อเลยครับ
คนที่สนใจสั่งเค้กกลับมาเรียน
เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0629149629ค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่สามารถโทรสั่งเค้กได้เลยแล้วก็ตาม Facebook เดี๋ยวจะมีขึ้นข้างล่างใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวขึ้นให้ครับ
Facebook ของร้านค่ะ
ครับผม
ใช่ตามนั้นได้เลย
ก็
สั่งได้เลย
ก็สำหรับ EP นี้ ขอให้พวกมึงทั้งหลายมีความสุขความเจริญ
ใช่
รวมทั้งมึงด้วยคนที่ ดูแล้วมาสั่งเค้ก
ใช่
อยากเรียนมาเรียน
อืม
ดีกรีเขามี
อืม
จบ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย